ตอบคำถามนักลงทุนนะคะกับคำศัพท์อสังหาน่ารู้ค่ะ Rental Yield คืออะไรมาเดี๋ยวพี่กันจะเล่าให้ฟังค่ะ Rental Yield สำหรับนักลงทุนนะคะคำนี้นะคะใช้สำหรับเป็นตัวชี้วัดค่ะว่าอัตราค่าเช่านะคะ ที่เราได้รับจากการลงทุนนะคะ ซื้อคอนโดหรือว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยคิดเป็นอัตราเท่าไหร่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะว่าได้เท่าไหร่ต่อปีค่ะ คิดง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่นว่าการคิดอัตราค่าเช่านะคะ หนึ่ง ล้านบาทที่เราลงทุนไปนะคะ เราได้ค่าเช่า ห้าพัน บาทต่อเดือน เพราะฉะนั้น Rental Yield นะคะ หนึ่ง ปีเราได้ หกหมื่น บาทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ล้านบาทนี้นะคะ เท่ากับว่าเราได้ Rental Yield หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ อันนี้เป็นการคิดแบบทั่วไปนะคะ การคิด Rental Yield มีหลายแบบค่ะ ถ้านักลงทุนที่ดีนะคะ จะคิดเป็น Net Rental Yield ค่ะ Net Rental Yield คืออะไร ก็คือว่า Rental Yield นะคะ อัตราค่าเช่าจะต้องหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าส่วนกลาง ค่า maintenance รวมถึงค่านายหน้าด้วยค่ะ ถ้าคิดแบบนั้นแล้วนะคะ อัตรา Rental Yield อาจจะต่ำลงนะคะ แต่มันก็เป็นข้อมูลนะคะ เป็นแฟกต์ที่แท้จริง ปัจจุบันนะคะ นักลงทุนหลาย ๆ คนใช้อัตราค่าเช่านะคะ เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกลงทุนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักลงทุนมือใหม่ นักลงทุนที่อยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงน้องๆนายหน้านะคะ ที่ขายอสังหาริมทรัพย์ให้กับนักลงทุนจะต้องรู้จักคำนี้ค่ะ Rental Yield นะคะ และถ้าเกิดวันนี้นะคะ มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ทักเข้ามาได้ที่ Agent Plus ทุกช่องทาง เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ